แก รีบๆดิ
อะไร
หาของเจอยัง
นี่ไงเก้าอี้โต๊ะจีนเนี่ยไปไปไป
แกจะเอาเก้าอี้โต๊ะจีนนี่จริงๆหรอ
จริงดิใหญ่ๆแบบนี้แหละกำลังดีกินข้าวสะดวก
โอ้มันไม่ใหญ่ไปนิดนึงหรอ
ไม่แกจะบ้าเหรอถ้าอยู่เล็กๆอะมันก็จะเหมือนแบบพวกรูหนูไงเราแบบยิ่งใหญ่
เฮ้ยแต่ฉันอยากได้พวกเตียงพวกนี้ด้วยอ่ะฉัน ถึงแม้ว่าเตียงบ้านเราจะใหญ่นะแต่ว่า แกนอนเบียดฉันตลอดเลยฉันจะเอาเตียงแยกแล้วเตียงเล็กก็ได้
อืม ไปเถอะ
ปะ
เอ๊ะมีคนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ อุ้ย
โอ้โหปัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าจะใช่คนนะไอ้ปัง
เอ้ยบ้านอยู่ไหนละเนี่ยอุ้ยฉันลืมมา
แกถามจริงแกลืมไหมเฮ้ย
นี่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 
มีที่หลบมีที่หลบมีที่หลบ มีที่หลบชั่วคราวอยู่เร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้าไปยังไงเข้าไปยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย
ผลักมันออกไปผลักมันออกไป
เอายังไง
โอ้ยแกฉันเอาจริงๆนะฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมากเลยอะกับการที่อยู่ใน ikea แล้วทำอะไรไม่ได้ฉันได้แต่คอยหลบซ่อนแอบแล้วก็หนีตลอดเวลาแกไม่เหนื่อยมั้งหรอ
มันก็เหนื่อยแต่เราทำอะไรได้อะเนี่ยดูดิมัน แทบจะไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำอะตอนมืดแบบเนี้ย
มันไม่มีพวกแฉลงอะไรอย่างเงี้ยมันตีมันอะค้อนอะไรอย่างเงี้ย
เรายกไม่ขึ้นเราเป็นแค่เด็ก
งั้นคืนนี้ฉันว่าเรานอนก่อนไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยหาทางอีกทีนึงแล้วบ้านอะออกมาอย่างไกลฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องหาของไกลก็ได้
โอเค ก็มันไม่มีโต๊ะจีนแถวบ้านเรานี่
โอ้อยู่ดีๆก็อยากได้โต๊ะจีนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไปงั้นฉันนอนแล้วแกไปนอนอยู่ตรงนู้นเลยปะฉันจะนอนหมอน
อ่านี่คือหวา
โอ้ ย
ว้า
ฉันนอนด้วยนี่ไม่สนฮ่า
A few moments later.
โอ้ยแกนอนเบียดอ่ะเฮ้ยไอ้ปัง
อะไร
แกรู้สึกไหมว่าทำไมวันนี้เราถึงนอนอิ่มๆ
ว่าเราอร่อยเหรอ
เปล่าเราหลับกันข้ามมาสองวันแล้วเนี่ย2 คืนแล้วด้วย
อุ้ย ก็ว่าแล้วเชียว
สดใสเลยอะตอนนี้สดใสเวอร์
จะมีกำลังแล้วตอนเนี้ย
ฉันก็มีพลังเหมือนกันมาถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ฉันคิดว่าพนักงานแถวๆนี้คงจะเยอะน่าดูเลยแหละเราไปหาของเอาชีวิตรอดกันดีกว่าบ้านก็กลับไม่ถูกแล้วฉันกำลังมองอยู่ว่าจะไปทางไหนดี
เนี่ยแถวชั้นวางเนี่ยดูมีของเยอะ
มีเยอะจริงเหรอปกติมันก็มีแต่ของแบบเดิมๆอะอะไรเจอไม้เหรอ
โอ้โห ผีเสื้อยักษ์
อะไรคือผีเสื้อยักษ์อะ อุ้ย
ผีเสื้อยักษ์
นี่มัน โดรนตรงนี้มันมีระเบิดด้วยอะใช้ยังไงวะเนี่ยฉันลองปาใส่แกได้ปะฮึบฟิว
อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ
อุ้ย
อุ้ยเธอปาระเบิดใส่ฉันใช่ไหมพิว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 
อุ้ย ฉันปาระเบิดใส่แกแล้วมันกระเด้งกลับด้วยไอ้ปาง
เหงาคนฆ่าไม่ตายอ่ะนี่เนี่ยฉันปาปืนใส่แกแล้วอุ้ยทำไมตรงนี้มีอะไรเต็มเลยอ่ะ
วีดปิว แกเดี๋ยวดิ มันมีปืนเต็มไปหมดเลยมีทั้งบาซูก้ามีทั้งปืนกลโอ้โหฉันเคียเล่นเกมอยู่อ่ะไอ้ปืนพวกนี้มันแรงเอ๊ะ
อะดูกา ว
เฮ้ยไอเด็กพวกนี้นี่มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย ของพวกนั้นมันอันตรายรู้ไหม ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ออก
ฮ่าฮ่ากลัวดิปังปัง
อันตรายเหรอ
จัดการมาดิเอาของพวกนี้แหละที่เรามาปาใส่มัน
ไปดิ
ฮึบอีแน่เป็นไงเจ็บปะล่ะ
นี่แน่ ใช้ปืนผิดวิธีอะไรก็ไม่รู้แฮะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงเหมือนกันน่ะฉันเคยเห็นตามหนังที่เคยเปิดดูอะไรอย่างเงี้ย
หนังซอมบี้
โอ้เขาจะสร้างเป็นแบบป้อมปืนสูงๆขึ้นมาแล้วก็จะมีปืนติดเต็มไปหมดเลยแล้วพวก SCP หรือว่าพวกซอมบี้อ่ะไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยนะเพราะว่าเขาจะยิงตุยหมดเลยอ่ะ
อ๋อหอคอยแห่งความตาย
ใช่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาสร้างหอคอยแห่งความตายกันนะป่ะในอีเกีย
ตรงไหนอะ
3008วู้ฮู้ นี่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  ฉันว่าตรงนี้ work นะข้างล่างเราจะล้อมรอบแล้วก็นี่มีกองไฟอยู่ข้างหน้าพอดีทำเป็นแคมป์ค่ายทหารไปเลยแล้วก็
โอ้ยแจม
ตรงข้างบนนี้จะเป็นหอคอยเดี๋ยวเราจะเอาไม้มาประดับกัน
โอเค งั้นเอาเป็นป้อมปืนตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ
จัดไป
งั้นไปขนปืนก่อน
ได้แต่ช่วยขนปืนเดี๋ยวฉันเอาบันไดแป๊บแล้วฉันจะปูพื้นข้างบนไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราเดินอ่ะอาจจะทำให้เราตกร่องได้
2 hours later.
โอ้ยเหนื่อยว่ะ ไอ้ปางฉันขนปืนมาให้เพิ่มแล้วอ่ะ
ดูนี่สิ
เฮ้ยสวยนะเนี่ยแกทำอะไรอ่ะ
เพราะฉันเห็นเวลาแบบว่าในหนังอ่ะมันชอบมีแบบติดผนังไว้แบบเนี้ยฉันก็เลยไปเอามาติดด้วย
เฮ้ยดูดีเลยอ่ะโหโคตรเท่อะ
เหมือนปะเหมือนปะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันทำเป็นแบบว่าผนังที่มันเป็นปืนกลด้วยแล้วกัน
อุ้ยสวย
ข้างบนเนี่ยฉันปูพื้นให้แล้วแต่ว่าต้องล้อมรั้วเราต้องวิ่งไปหารั้วกันด้วยดิมันอุ้ย ไอ้ปังปังปัง
อุ้ย
ตอนนี้พนักงานเยอะด้วย
แถวนี้มัน ikea เยอะอะ
ใช่เยอะมากเลยด้วย ฉันอยากรู้ว่าป้อมปืนเนี้ย ikea มันจะขึ้นมาได้ไหมฉันเอาบันไดเก็บก่อน
เนี่ยเห็นปะ
ฮ่าฮ่า ป้อมเราอะมันสุดเลิศสุดเก๋สุดดีมันทำได้แค่อยู่ข้างล่างแต่มันขึ้นมาไม่ได้ไงว้าฮ่าฮ่าโคตรปลอดภัยอะ
เฮ้ยโหมันแนบติดชิดผนังเลย
ใช่ มันชอบปืนเราวะดิสงสัยเห็นปืนแล้วแบบอุ๊ยรู้ว่าเรามีของมันก็เลยไม่กล้ากับเรา
งั้นเอาเป็นว่าบนนี้เนี่ยเราทำเป็นเหมือนกับนอนนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ฉันว่าฉันต้องพักแล้วอะ
หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ เพราะ ปัง
โอ้ย
ตื่น
โอ้ยมันสว่างมากเลยครับ
สว่างดิไม่ใช่สว่างพระอาทิตย์นะ สว่างเพราะว่าตอนนี้ ikea เขาเปิดทำการอีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันเอาบันไดลงไปก่อน
อุ้ย Jubjang
เนาะ
แนบชิดสนิทสนมกับผนังเลย
อะไรหรอ
มาดูดิ
อุ๊ย
ไอเด็กพวกนี้เนี่ยมันมีของนะเนี่ยไม่ได้การและต้องรีบจัดการให้เร็วที่สุด
แกเขาคุยกับใครอ่ะ
ผนัง
เออเขาดูแปลกๆเนาะ
เป็นบ้าแหละเชื่อปะ โอ้ยถ้าเรามีนวัตกรรม
แกมีเชือกอะไรอย่างงี้ไหมแบบพวกเชือกเอามาล่ามไว้ดิ
โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเธอพูดว่าอะไรนะ
ปังเอามาดิ เชือกมีเชือกปะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โดนขังฮ่า เออขังไว้
ปล่อยฉันนะไอเด็กพวกนี้นี่มันเล่นโซนอะไรกันเนี่ยปล่อยปล่อยฉันปล่อย
<chuckles>
พนักงานโดนขึง
<laughs> ไอ้ตอกแตกเลย
ส่วนนั้นนายพนักงาน ikea ฉันว่าตอนคืนนะเดี๋ยวเราเริ่มขึงมันดีกว่าตอนนี้เรากลับไปทำบ้านให้เสร็จก่อนเพราะว่ารู้สึกบ้านข้างบนของเราเนี่ยก็เริ่มกำลังจะมีรั้วแล้วเดี๋ยวเธอทำข้างล่างให้เสร็จก็ได้เดี๋ยวข้างบนฉันจัดการทำรั้วให้เอง
ได้เลย
อุ้ย
อีกแล้วเหรอ
แต่ว่ารอบนี้ไม่ต้องกลัวนะปาง เพราะเรามีปืนใหญ่ปืนกล
ไม่อ่ะ โอ้โหปืนใหญ่ปืนกลปืนของคน
ฉันเพิ่มขนาดด้วยอะ
ขี้กลัว
ฉันหมุนผิดด้านด้วยแต่ฉันคิดว่าฉันจะสร้างหลังคาปิดมันอีกทีนึงอะแกคิดว่าไงอะ
เออมันก็ดีนะถือเป็นความคิดที่ดีเลยเพราะว่าหลังคาเนี่ยมันปิดเป็นแบบนิดๆหน่อยๆก็ได้มั้ง
ก็ได้แต่ประเด็นก็คือฮะ
เฮ้ย คายโดนัทมาให้สักชิ้นสิ
ปัง ขึ้นมาดูข้างบนหน่อยดิกระสุนใหญ่ไปไหม
ฮะ อืมไหนดูสิ
เนี่ย
อุ้ย ไม่เลยพอดี กำลังดีเลย
แกไปชดอะ ไม่เอาก็ได้
พอดีกำลังดีเลย
แต่ว่าตอนเนี้ยมันก็มืดแล้วนะ ง่วงแล้วด้วยอะ
เราไม่ได้นอนกันมาหลายวันแล้วนะ
ฉันคิดว่าวันนี้เราก็ควรนอนแหละแต่เราจะทำที่นอนง่ายๆไว้ข้างบนนี้แล้วกันฝันดีนะเจอกันตอนเช้าง่วงมากเลย โอ๊ย โอ้ <coughs>
ทำไมมันถึง
ทำไมวันนี้คอแห้งจังเลยอ่ะโอ๊ย
หายใจไม่ออก
โอ้โห มองเห็นแล้วแบบ มองจางๆแล้วควัน
โอ๊ย
มีคนตาย
โถ่เอ้ยฉันกำลังจะล่ามโซ่มาแล้วเชียวเฮ้ยพอล่ามแบบนี้มันเหมือนอะไรรู้ไหม สัตว์เลี้ยงอะ โอ้ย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 ครึ่งตัวแกตายโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวนี่
ใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเต้นระบำมันเต้นระบำ เดี๋ยวฉันจัดการให้ครึ่งตัวเนี่ย ไอ้ป้าลบ
โอ้ยโอ้ย โคตรอันตรายเลยแถวบ้านเราอะ เอาจริงอันตรายเกินไปมุ้ย
ปลาข้างล่างเป็นไงมั่ง
อืม ฉันกำลังวางลูกระเบิดอันสุดท้ายอยู่น่ะ
เฮ้ยฉันว่าตอนนี้เนี่ย ป้อมของเราเนี่ยโคตรเฟี้ยวโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย
เรียบ ร้อยละ โอ้เราพร้อมที่จะชมป้อมของเราหรือยัง
พร้อมแล้ว
มาดิมา
มา ไหนดูซิ ข้างหน้าเนี่ย <laughs> มีเชือกขึงด้วย
กันปุยมุ้ย
ใครขึงอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะกดผิดละมั้ง
ไม่เป็นไรหรอก ขึงสกไกลเชียวนะขึงยันป้ายตรงนู้นเลยอ่ะ
เก่งจังเลยนะฉันเนี่ย <chuckles>
โอเคค่ะทุกคนข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ barrier ที่เอาไว้กันนะคะเป็นรั้วแล้วก็มาตรงข้างๆเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็น
อืม
barrier ที่มันเป็นถุงขนมสามารถเดินเข้าออกได้นะคะเรา adapt มาจากถุงขนม
โอ้ย ถุงทรายถุงทราย
เอาทรายใส่ถุงแล้วมันใหญ่ขึ้นน่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกองไฟ ยาว8เมตรบ้านเราเนี่ยรายล้อมเต็มไปด้วยพนักงาน ikea จำนวนมากมายที่กำลังโดนขึงอยู่และไม่สามารถไปไหนได้โอ้ยปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะปล่อยฉันเลยนะไอ้พวกเด็กพวกนี้เนี่ยฉันก็กระทืบตายให้หมดหรอกเฮ้ย
ไม่ปล่อยจ้ากลัว
ดุด้วยอ่ะสำหรับชั้นล่างเนี่ยน้องปาเป็นคนสร้างนะคะก็จะเป็นป้อมปืนต่างๆโอ้โห
นี่ดูเดี๋ยวฉันอธิบายเองทางด้านของกระจกเนี่ยเราจะสามารถซุ่มยิงจากตรงนี้ได้ค่ะทุกคน นี่ดูมาลองซุ่มดู
ฮับบิว
ฮับเพล
ฮับพิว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 
ตรงนี้เนี่ยเลือกใช้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นบาซูก้าซีโฟสไนหรือแม้กระทั่งแบบอันเล็กๆเนี่ยพี่ไม่รู้หรอกเรียกว่าอะไร
ปืน SMG
แ SMG ยายายา
เฮ้ยโอ้โหแดงๆนี่คืออะไรกระสุนปืนใหญ่เหรอ
No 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 this is a ระเบิดบุมบุม้
โอ ระเบิดบุ้มบุ้มส่วนตรงนี้รู้สึกจะเป็น
ใช่จ้า
Rocket Launcher
ใช่แล้วแล้วก็สามารถที่จะ
ปืนจรวด
นี่เราสามารถที่จะแบบยิงซุ่มยิงจากตรงนี้ได้เลยนะ
ใช่ ฮับพิว
ทางเข้าออกเนี่ยเราก็ย่อเอานะคะเราก็จะสามารถมองเห็นได้ทั่วราชอาณาจักรเลยนะ
งั้นมาดูข้างบนบ้างมาปัง
ขอดูหน่อยครัช
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของโดรน
<gasps>
ข้างบนนี่ไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะมีเตียงเอาไว้ให้พวกเรานอนส่วนตรงข้างๆนี้ที่เธอเห็นสีม่วงๆนี้อันนี้เนี่ยคือปืนใหญ่ของพวกเราแล้วก็มีลูกระเบิดสีดำๆด้วย
อุ้ย สุดยอดอ่ะ
ใช่ปืนใหญ่สุดยอดมากฉัน adapt มาจาก กระถางต้นไม้อะแล้วฉันก็วางเตียงไว้2อันมีของฉันแล้วก็ของเธอเอาไว้นอนข้างบนเพราะตรงนี้เนี่ยพนักงานปีนขึ้นมาไม่ค่อยได้ปลอดภัย
อย่า โอ้โห โดดโคตรสูงอ่ะ
ก็ฉันล็อกไว้อะมันโดนขังไว้เห็นปะมันโดนขึงเขาเรียกโดนขึงแล้วก็มาดูตรงส่วนของโดรนบ้างตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้บินเพื่อดูรอบๆแถวนี้นะว่ามีคนอยู่ไหมหรือว่ามีพนักงาน ikea เยอะมากขนาดไหนพอเราจับพิกัดได้เนี่ยเราจะจัดการมันด้วยปืนใหญ่ของเรานั่นเองส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องเป็นหอบังคับการบินของโดรนตรงนี้เนี่ยจะเป็นหลังคาที่แบบเปิดโล่งพร้อมกับไฟที่ติดอยู่
อืม สุดยอด
ข้างบนเพราะว่าเราจะได้มองเห็นใช่เวลาโดรนบินอะมันจะบินขึ้นไปข้างบนฟิว
อ๋อเพราะเราจะบินโดรนเหรอ
มันไม่ได้บินออกข้างๆมันจะบินฟิว
อุ้ย อุ้ยนี่เธอถือว่าทำการบ้านมาดี
ใช่ โอเคอันนี้เนี่ยก็คือหอบังคับการโดรนของฉันแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือป้อมปราบพนักงาน ikea
อ่าโอเคป้อมปราบ
เออป้อมปืนปราบพนักงาน ikea ไง
อ๋อ ฉันเหมือนว่าด่านกักกันอะไรแบบนี้มากกว่านะเนี่ย
เออมันด่านกักกันก็ได้เออที่ด่านกักกันพนักงาน
เท่เท่
ikea เออเราขึงพนักงานไว้ค่อนข้างเยอะแล้วฉันจะขึงให้ทุกตัวเลยใครเข้ามาใกล้บ้านนะจับขึงให้หมดเลย
ใช่งั้นถ้าเกิดใครชอบนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ soomny วีและ Jubjang Channel อุ้ย
โอ้มืดก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้เพราะว่าฉันมีปืนเยอะขนาดนี้โดนแน่
ใช
แล้วก่อนจากกันนะคะอย่าลืม
่
กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่ Jubjang กับน้องปาลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะส่วนครั้งนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย